เค จี BadCry ครับผม ส่วนด้านหลังก็เป็นคุณ L BadCry ครับผม ก็วันนี้มาดูหนังกันอีกคนหนึ่งก็ก็คือ คุณเบสนะครับผม คุณเบส BadCry ครับผม
สวัสดีฮะ
วันนี้ก็ เป็นรอบเป็นรอบหนังของอะไรนะ เอา
เออคิเมสึเป็นแฟนเอ่อเป็น
อธิบายดิ
fan meet ของ เอ พี่เออาตินันเป็นคนพากย์เรนโงคุครับ
อืม ก็คือคนให้เสียงพากย์ของเก่าๆก็อย่างที่เราคุ้นเคยก็คือ Sword Art Online ใช่ไหม
เออคิริโตะ
คิริโตะอ่ะ นี่เหรอ แต่เราพากย์พี่คิริโตะ
โอ้โห
อ้าว
Starburst Stream
ไปเถอะ
Star Burst Stream
ตอนนี้อยู่ตรงสะพาน เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ไหนละ
อ่า ไปเดี๋ยวนั่งรถรถอ่ารถสองแถวไปลงไอ้ตรงเดอะมอลล์บางแค
อืม
รถกระดังจังเลยเนี่ย
เอาเลย
ขึ้นสะพานอยู่ สะพานตรงฝักตกไงจบแล้วนะ
ไม่จบ
ไป เดี๋ยวตัดไปที่รถไฟกันเลยเนาะ
ไป
ก็ตอนนี้อยู่ตรงสถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้ผมอยู่สถานีรถไฟอะไร
อ่าอยู่ตรงเดอะมอลล์บางแค
อ่าเดอะมอลล์บางแคก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสถานีรถไฟเพื่อจะไปสวนจตุจักรแล้วก็ไปต่อรถไฟใช่ไหมไปที่หมอชิต
อืม ใช่
เอ้ยไม่ดิจากหมอชิตแล้วก็ต่อไปนู่นได้เลย ที่ไปที่ไหนสถานที่เราไป
อ่ารัชโยธิน
อ่าราชโยธินนะ
อืม
อืม
โอเคครับเนี่ยได้ตั๋ว
รอรอรถไฟมา L
โอเค
ไปครับผม โอเค ถึงแล้ว
ไป
ว้าว
สถานีสวนจตุจักร
ผมจะนั่งรอ
สวนจตุจักร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จตุจักร Park Station.
ไป
Please mind the gap between train and platform.
ไป ออกสถานี โอเค ก็สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือไปไหนนะ ไปที่
ไปที่หมอชิดเพื่อ
ไปสถานีหมอชิต
จะให้กูเกาะหน่อย
อ่าให้เกาะ เพราะว่า อ่ะแอลลองหายดิ สภาพ สภาพคนที่ที่มากับเราเนี่ย
ภาพแม่ง ทรมานเลย
นิ่งๆนะ
ให้กูเกาะ
แบบว่าต้องใช้ไม้เท้าแล้วคุณ เขาเกิดอุบัติเหตุ เอล เอล หันหน้าหน่อย นี่หล่อเท่ โอ้ ถึงแล้ว แต่ไม่ใช่สถานีสมอชิดนะ
โอเคนะครับก็ หลังจากนั่งรถไฟอยู่ประมาณหลายชั่วโมงก็ตัดแบบดื้อๆเลยเนาะ
มึงเห็น ไปครับไอ้สัส ไปครับ รถจะหลุดไอ้เหี้ย
มีการเกิดเหตุไม่คาดฝัน <laughs> โอเคก็เดี๋ยวหนทางจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยว เอาไว้รอดูตอนไปถึงนะครับโอเคครับไว้เจอกันครับ
เอาหายไปไหนหมด นั่นโอเค
ตอนนี้ก็อยู่ที่อะไรนะ
อ่าอยู่หมอชิด
หมอชิดมารัชโยธิน
โอเคหมอชิดนะฮะตอนนี้
อ่า
ก็พวกเราก็หลังจากผ่านอุปสรรคมามากมาย ก็ยังต้องเดินมานั่งอีกโอเค เพราะงั้นก็ ในวอลครั้งนี้ก็ คงใกล้แล้วแหละใกล้จะถึงจุดที่สุดแล้วแหละใช่ไหม
ใช่ป่ะ ไม่มันยังไม่ถึงเลยเพิ่งเริ่ม
เออ
ยังไม่ได้เจอน้าเอเลย
<laughs> ใช่เหรอ
ยังไม่เจอน้าเอเลย
เออ
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นอกบทด้วยนะ
ก็ ไม่เป็นไรก็โอเค โอเคก็หนทางจะเป็นยังไงก็ไว้เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกัน
ปิดกล้องดิ
ดูหน้าแต่ละคน
ปิดกล้องละ ถึงแล้ว เมเจอร์รัชโยธิน
ครับผมตอนนี้ระระหว่างรอเขาตอบว่าตอนนี้อยู่ส่วนไหนของเมเจอร์ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
หาเพื่อนอยู่
โอเค
ก็ตอนนี้เราจะทำอะไรวะถามเขาดิเราจะทำอะไรวะ
เขาเข้าไปข้างในไงก็เข้าไปข้างในก่อนไง
เออ
ก็ตอนนี้นะเอเขาอยู่ไหนนะไม่ไม่อยู่ใช่ไหมยังไม่มามั้ยหรือไง
อ่า
ก็หลายคนเหล่านี้ที่อยู่ที่นี่เขามาดูยายบะกัน นะ ก็เหมือนกับพวกเราแล้วก็รอเจอน้าเอด้วยเป็นรอบของน้าเออย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้น ทำไมรู้สึกเสียงเราเล็กมากเลยเทียบกับคนอื่นแล้วอะ
ก็ปกติผมเสียงผมก็เสียงใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
งั้นเหรอครับ
โอ้ยทำไมต้องอมเสียงอะเขาไม่เข้าใจอะครับ
ครับ ทำไมอะครับหลบเขาหน่อยสิครับ
อ้า นี่ตากล้องนะ ตอนนี้ทุกคนที่จะมาดูหนังยายบ่าก็มารวมตัวกันแล้วนะครับผม อืม
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ
สวัสดีครับพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๋ยไม่ใช่ภาคเรนโงคุไม่ใช่เหรอวะไอ้หรือภาควะ
เอ้ยกลัวมากเลยแบบพี่เอิร์ธธนุดันแบบคอมเมนต์เงี้ยมาคอมเมนต์กูก็กูกูก็เฮี้ยแล้วเงี้ยทำไงเนี่ย
อ่า
ส่วนทางฝั่งนี้ก็ทำผลงานอยู่นะครับผม เนี่ยเห็นไหมสวยเลยจ้า
เขาคงไม่ซีเรียสใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้งานสวยคนวาดสวย
กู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 เขาซีเรียสมากเลย เบียนี่มึงมีเมียแล้ว
โอ้ หยอกหยอกก็ตอนนี้อ่าพี่
เกมูใช่ไหมครับ
ตอนนี้พี่เอยังไม่มาแต่ว่าพี่เอิร์ธมาแล้วนะครับผม
เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ใช่ละ
<laughs> เฮ้ยคอสเหมือนนะเหมือนนะ
จะล้อจังเลยเนี่ย
ไม่เขาเขาไม่ได้คอสเป็นซีรีส์สื่อเว้ยเขาคอสเป็นพี่เอิร์ธเว้ย
คือยังไงคือไม่ใช่คอสเป็นตัวละครแต่คอสเป็นนักฆ่า
เอ้ยเหมือนนะเว้ย
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
คอร์สในคอร์ส
แล้วมันมันเต้นอะไรนะ
คอร์สในคอร์ส
ไอ้เหี้ยแอลแอล
เปิดหมวกไหมเดี๋ยวกูบีบล็อกให้
เดี๋ยวกูร้องเพลงให้ด้วยเอา
เออ
เปิดข้างในอ่ะ
เปิดไหมได้ตังค์ได้ตังค์กลับด้วยก็ดีนะทำเกมอะไรบ้างครับผม
เดี๋ยว
อ่าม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 า
เป็นแนวอ่า เอ พี เอส
มามามาโปรโมทเขาหน่อยถึงช่องเราจะไม่มีซับเลยก็เถอะ มาเอาเอาเอาเลยเต็มที่ครับ
เขาเรียกควันหลง
ฮัลโหล
เออเหรอ
ไม่อยากโปรโมทอ่ะไม่มีอะไรให้โปรโมท
ไม่อะ มีธนุดันไง
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ละ
กูกลัวเขาแบบใช้ช่องธนุดันมาคอมเมนต์มากเลยเหี้ยกูกลัวมากแค่ไหนมาด่าพวกเราอะ
พวกมึงเป็นที่อะไรกัน
เสียวเสียวเฮ้ยเหมือนนะเว้ยทรงผมเขาทำซะเหมือนเลยอะแล้วใส่แว่นเหมือนกันด้วย
อ่ะ
โปรโปรเน็ตเน็ต
อ่ะถอดแว่นให้ก็ได้
ไม่เหมือนละอ่ะใส่แว่นดิ สวัสดีครับพี่เอิร์ธสวัสดีครับ
เดี๋ยว
เราลองตัดนะดิ เออแวนโก้เลยวะแรป
อ่ะ
แวนโก้อะแรป
เปอร์
แวนโกที่เป็นนักวาดปะ
แรปเปอร์ดิสัส
อันนั้นแวนโกะ
ตัดสองดิ
อ๋อ โอ้ย เฮ้ยตากล้องนะเว้ยกล้าเหรอ
พระเจ้าแม่มึงมึงหาภาระให้กูตัดเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
ตอนนี้เหรอ
ขอโชว์ผลงานก่อนละกันว่า
ทำมาถามตากล้องไม่ถามคนนี้
เคยฝึกงานไปแล้ว
โอเค
สุดยอดเจ๋งอันนี้เจ๋งผมฝึกงาน
เซเว่น
เดี๋ยว
ตอนแรกตอนแรกจะฝึกงานกับ ทีนี้ต้องเรื่องเงินก็เลยไม่ทำเลย
อืม กล้าละ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยมาฝึกงานเป็นบริษัทสักบริษัทหนึ่งไม่ขอไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวกูตาย
มึงมาคุยอะไรกันเนี่ย
ที่ไม่ให้เงิน
ใช่ไม่ให้เงิน
พูดสิ
ที่อยู่ที่ถ่ายกล้องอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
ฮะ
เออเมื่อกี้มึงพูดชื่อช่องเขาไปใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัดออก
เปล่า เออเมื่อกี้ตลอดกัน
คัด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 
เออไปปิดปิดกล้องปิดกล้องเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาเดี๋ยวเซ็นเซอร์เอาปิดกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอะไรอะไร
ก็ทำนะ
ผมมารู้อยู่แล้ว
นี่ชินุบุจังมาด้วย
ช่วยดู คนขายตั๋วคนขายตั๋ว
นี่
ต้อง ต้องแนะนำก่อนนะว่าคนนี้คือคนขายตั๋วนะครับผม
เฮ้ย ชิโนบุไหนขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ชัดๆ เฮ้ย ไม่นะ กิยู
เขาเขาเรียกว่า
หลัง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 จากการมุสัดไปที่ปล่อยตัวขึ้นเยอะเลยนะจริงๆ
ยุกิเฮ้ยเดี๋ยว เปิดตัวนะครับ
<laughs> เอ๊ะเสียดายทันจิโร่อยู่ไหนนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือมาจากปีก่อนใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
อ่ะน้องน้องที่จะช่วยคุณคนไหนนะ
โอเค
เดี๋ยว
คนนี้ก็คือน้าเอนะครับผมน้าเอ
น้าเออภินันท์
อภินันท์ใช่
อิชยา
ภาคหนึ่งคุโอเคเปิดผลงาน
เจสีน้ำหด อดล้างตูด ทำไมน้ำไม่ออกช่วยบอกเหตุผล
ได้ เอาค่าเช่าเดือนนี้ไม่ยอมจ่ายยังจะพูดมากอีก
คนกำลังสระผมแชมพูหมักหมมเต็มหัวกลัวจะเป็นสังคัง
ช่างหัวพ่อมึงสิ
ก็อันนี้คือโมเดลของมุซันราคามูลค่า หมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่าคุณชินบุรี
เต็มที่เลยเด็ก
มันจะเป็น
เชิญเลยค่ะ
ราคา
ราคาเท่าไหร่นะมูลค่าเนี้ยหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
โอเคอ่าอันเนี้ยราคาหมื่นห้า
เดี๋ยวดูดูดู
โอ้
โห
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยตะกร้า
นี่ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยว
เฮ้ยตะกร้า
อันนี้คนละเรื่องกันไม่เกี่ยว
โอเคครับ
ละเอียดของพี่เอเยอะเลยครับ
สวัสดีครับผม
ให้ให้พี่เอไปแกะเอง
เฉพาะพี่เหรอ
ไม่ทุกคนเลยครับที่อยู่ในนั้นแต่เป็นรายละเอียดของพี่เอหมดเลยในนั้น
รายละเอียดของพี่
ใช่
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่างแรกครับไอ้ตรงนี้ก็คือวันเกิดของพี่
คนนี้ก็คือพี่แจนนะครับผมพี่แจนสวัสดีครับผม
เฮ้ย
เอ่อสัมภาษณ์เขาไหม
เฮ้ยไม่ถึงเวลานี่ก็รีบจังเลย
ต้องหลังไมค์แล้ว
ทำไมแล้วนี่คนภาคเลงเลงโงคุก็มีด้วยเสื้อ
อะไรฮะ
สวยมากเลยครับ
ตอนแรกตอนแรกก็จะแจกนะแต่เดียวตัวเดียว
อ๋อ
จบเลยใส่เลย
มัน มันจะหามากถ้าเอนายเอบอกว่าแจกตะกร้าอย่างเดียวอ่ะโห
แจกตะกร้า
พอแล้ว
ก็ตอนนี้ เอ่อรุ่นพี่เรนโงคุกำลัง เซ็นเขาเรียกเซ็นอะไรนะเซ็นลายเซ็น
ถ่ายและและถ่ายรูปกับแฟน
อ่านั่นแหละเซ็นลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปกับแฟนแต่มึงเสียงเหมือนนายเอมากเลยเพื่อน เออ
โอเค
ก็ตอนนี้ต้องรอเข้าโรงตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามีพี่ต้อมพี่ต้อมกระดิวก็มาด้วยขนลุกเลยตอนมาโอ้โห เดี๋ยวยังไงก็ถ้าเกิดเจอพี่ต้อมเดี๋ยวจะ ถ่ายมานะครับผม
นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานครับผมภายในงานก็มีการถ่ายรูปก่อนนะเอนี่ครับ
ไม่ทาง
นี่
ลืมลืมแล้ว
ก็เขาจะให้ของรางวัลมาก็คือเอ้ยเขาจะให้สองอย่างมาตั๋วอ่าไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะตั๋วใช่ไหม
คือ
กับใบนี่
อ่าใบโปสเตอร์กับ ตั๋ว
อ่าพี่เบสคุณเบสครับคุณคุณเบส BadCry คุณรู้สึกยังไงกับการที่คุณมาครั้งนี้ครับผม
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น
โอเคครับอ่ารู้รู้สึกยังไงกับที่มางานนี้ครับผม สัมภาษณ์นะครับ พูดไม่ออกเหรอ อ่าขอโทษนะครับขอสัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกยังไงกับที่มางานครั้งนี้ครับผมทั้งสองคนเลยครับผม รู้สึกไงกับที่มางานครั้งนี้ครับผม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นหมดเลยสวย
ตื่นเต้นไง
ยอดเลย
ใช่
นี่คุณมิสซิรินี่มีคนคอสเพลย์มาด้วยนะสวยมาก อ่า
อ่า
คืออะไรอ่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมฮะรู้สึกไงมาเจอน้าเอครับผม
ใจมากเลยค่ะ อยากเขินกว่า
นี่เรื่องปั่นรูปไปแล้วเนี่ย
เรื่องใช่ปั่นรูปเพื่อพี่เอเลยนะเนี่ย มันนอนตีสี่ เพื่อปั่นรูปพี่เอตีสี่เพื่อปั่นรูปพี่เออ่ะเอาไงปั่นปั่นปั่น ตื่นแปดโมง ตื่นแปดโมง
ทำไม
ไอเราก็อยากช่วยนะแต่เราว่ารูปไม่สวยนี่ดิ
ใช่
มาชู้กันชู้กันไม่ใช่
สู้สู้
นี่เราออกมาเนี่ยเราไม่เกี่ยว
ตอนนี้ก็อยู่ในไหนนะ
เอ่ออยู่ในโรงหนังแล้ว
ใช่ซื้อป๊อปคอร์นกันเรียบร้อย
แต่ตอนนี้ก็ต้องเงียบๆเพราะว่าเราใช้เสียงดังมากไม่ได้
โอ้โหมึงกับตัวดี
ทำไม
ไป
แล้วพอหนังฉายมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วใจเย็นๆนะพี่รู้มาแล้วพี่รู้
เอลเอล
ซึ่งน้องแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่พากย์ตัวละครตัวนี้ เสียงที่ทุกคนฟังในตัวอย่างเสียงเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นความหลุดของคน mix เสียง แต่คำว่าผมจะปกป้องเนซึโกะจังเองเนี่ยสี่สิบ take ได้ครับฝากบอกต่อด้วยนะฮะ ในหนังกับตัวอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ทุกคนโดนแกงแล้ว <laughs> ซึ่ง
หิวหิว
ถ้าทุกคนชอบใจ ในงานภาคไทยเนี่ยฝากต่อๆด้วยแล้วกันนะฮะครั้งนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมที่แบบมาเป็นทางการเลยเพราะว่ามีกระแสหนังเรื่องนี้ที่ดังมากก่อนหน้านี้จะมีแฮชแท็กเกิดขึ้นใน
งงก่อน
Twitter นั่นคือแฮชแท็กว่า
กินอาชีพให้นักพากย์
ถ้าผมร้องนักติดเสลงไม่พอเนี่ยผมต้องคืนอาชีพให้ไอซ์พาริสนะฮะ วันนี้ตัวละครที่ผมพากย์ก็คือเรนโงคุเคียวจูโร่เพราะฉะนั้นก็เลยเกิด meeting นี้ขึ้นมานะครับกับตอนที่มีชื่อว่า
รุ่นพี่เรนโกคุ ดูหนังกับรุ่นพี่เรนโงคุ
ถูกต้องน้อง มายังนักพากย์นักพากย์มายังมาแล้วครับนักพากย์กว่าจะ
นี่
ใครใครใครมาใครมา
มานะฮะ อุตส่าห์ช่วยงานมาตลอดนะครับเชิญ
เอาไปฝากทั้งหมดเลยของเขา
นักพากย์อยู่แถวหลังครับนักพากย์นี่ครับน้องแจมน้องแจมผมน้องแจมหน่อยวันนี้มาช่วยฝากตั๋วด้วยต่อไปทันจิโร่ครับทันจิโร่เชิญครับทันจิโร่มาแบบสบายๆคล้ายๆมาชายหาดนะฮะมาดูหนังพัทยาฮะต่อไปครับเมื่อกี้ผมประกาศชื่อผิดฮะตัวจริงเพิ่งมาฮะจงดำดิ่งลงไป สู่ห้วงความฝันอะไรครับ
ทำไมหน้าโรงเขียนว่าอีเลียมซิ่งอ่ะ
มันเป็นอีกเวอร์ชันของดาบพิฆาตอสูรนะ มันมีอีกชื่อหนึ่งว่าอีเลียมซิ่งไม่หรอกคือเราเหมาโรงไงจริงๆโรงเนี่ยจริงๆมันคืออีเลียมซิ่งแต่ว่า
อีเลียมซิ่งก็ถูกแล้วครับอีเลียมมาซิ่งไปแล้วครับมา
อ๋อซิ่งหนีไปแล้วนะหลังจากดาบพิฆาตอสูรมานะครับน้องมีมีตั๋วไหม แถวไหนฮะเชิญเลยเชิญเลยเชิญฮะเชิญเชิญตามสบายเลย นี่เหลือใครไม่มาเหลือเหลืออิโนสุเกะนะฮะหลังจากตะโกนไปด้านหน้าเจ็บคอฮะตอนนี้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอยู่ เอ้ามีใครใหม่มาดูเข้ามาดูเข้ามาดูคุณเติ้ลหลังจากนั้นนะฮะเติ้ลฮะเติ้ลอิโนสุเกะมาแล้วครับเชิญฮะมาพร้อมกับน้องแพรฮะน้องแพรเชิญนั่งได้ฮะหลังจากไปรักษาคอมา ทุกคนครับดูหนังให้สนุกที่สำคัญคือกรุณาขอความกรุณาใส่แมสในการดูหนัง นะครับจะกินก็เปิดแง้มเข้าไปแล้วกินนะครับแล้วก็ ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดในโรงภาพยนตร์
งั้นก็
นะครับแล้วก็ปิดขวดน้ำเรียบร้อยไม่เกี่ยว
ตัดไปนะตัดนะตัดนะ บาย
ฉันได้รู้ความเกรงนี้เหตุไหนจึงได้มันมา ต่อจากนี้จงพาฉัน ไปกับเธอ ไม่มีแม้วันที่ฉันจะหยุดสักฝันไม่มีหยุดยั้งใดๆทั้งนั้นถ้ามันจะทำให้ตัวฉันนี้เข้มแข็งขึ้นเพื่อใครสักคนขอบคุณซึ่งความเศร้ามองที่เข้ามา ได้เรียนรู้ความหมายของการแพ้และการสูญเสียที่โลกพบพาโบงามแดงชาจงแย้มมาเตือนเตือนทุกคนตาให้โชคชะตาประกายแสง
อ่าก็ในตอนนี้นะครับผมผมได้ดูหนังไปที่เรียบร้อยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีการสัมภาษณ์พิเศษ ให้กับ
อ่าสัมภาษณ์ไปอ่าสัมภาษณ์ไปแล้วแหละ ไม่ใช่สัมภาษณ์ไปแล้วแต่
เอ้ยเพิ่งมาทำคลิปขอโทษครับขอโทษแต่ว่า
ใช่
ก็สามารถ ดูได้นะ
เอ่ออาจจะคลิปสัมภาษณ์น่าจะลงก่อนคลิปนี้
ก็
เพราะตัดง่ายกว่า
หรือหรือจะรวม
อืมไม่ไม่ไหว เหนื่อย
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแยกไปทีแยกไปทีหลังนะครับผม
นะ
ก็ถ้าไม่มีคลิปสัมภาษณ์ในคลิปในในคลิปเนี้ยที่เราดูอยู่นะ ก็จะมีแยกไปอีกทีในช่องลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคนะครับ
ครับ อืม
โอเค
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะฮะ ดาบพิฆาตอสูร The Movie ตอนนี้เข้าฉายมาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะฮะ ยอดขายทะลุมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะฮะ ก่อนที่หนังจะออกไป มีโอกาสอีกแค่ น่าจะประมาณสักไม่กี่สัปดาห์แล้วนะฮะ ถ้าพลาดไปโอกาสดีๆแบบนี้จะไม่หวนกลับมาอีกแล้วนะ เพราะไม่รู้จะมีการปั๊มแผ่นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอยากดูหนังที่สนุกที่สะใจได้อรรถรสเต็มๆจอแบบนี้ ต้องดูหนังที่โรงหนังเท่านั้นนะฮะ และคุณจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วสนุกมากทีเดียวกับดาบพิฆาตอสูร The Movie ครับ